อ่ะรีวิวนะครับ วันนี้ติดตั้งล้อโตนะครับ ใส่สำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ เป็นล้อโยงนะครับ ล้อเกษตร อันนี้เป็นล้อหลังนะครับ นี่เป็นล้อหน้านะครับ ชุดหนึ่งสามหมื่นแปดครับ ชุดหนึ่งสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ รวมติดตั้งนะครับ ก็ติดตั้งง่ายๆครับ เดี๋ยวดูวิธีการใส่นะครับ อ่ะก็กำลัง ติดล้อโยงครับ ก็ถึงวิธีการใส่ล้อหลังแล้วครับ ล้อหน้าเราก็จะมี ripper ให้นะครับ ripper ขยายล้อออกมาให้นะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าก็เปลี่ยนลูกหมากด้วยนะครับ ชุดล้อโต นะครับ เราก็ทำง่ายหน่อยครับ เอาโฟล์คลิฟต์นะครับ ยกเลยนะครับ ถ้าอยู่ร้าน แต่ว่าถ้า ไปอยู่บ้านลูกค้าเนี่ย ก็จะต้องตั้งขาลอกนะครับ ตั้งขาลอกเพื่อใส่ ล้อโยงนะครับ ตอนนี้ทีมช่างเราก็ได้ ติดตั้งนะครับล้อโยงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นล้อเกษตรนะครับ
โอ้ยโยนมามาขัน เดี๋ยวเด็กเต้นกันเนี่ยคนละทางเนี่ย
ก็กำลังไล่น็อตครับ ตัวนี้ก็จะมี ripper นะครับ ripper ให้อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปใส่เครื่องพ่นยาครับ เข้าร่องอ้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉีดยานะครับ ล้อสูงนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ ชุดละ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ไม่รวมติดตั้งนะครับ ไม่รวมติดตั้งนะครับ อันนี้ก็คือเสียค่าติดตั้งเพิ่มเติมต่างหากนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้รีวิวล้อโตล้อโยงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็มาดูสินค้าได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับผม อ่ะหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ test ทดสอบนะครับ ออฟโรดครับ ออฟโรด ยกสูงครับ รถ วันนี้น้ำท่วมครับ เออ เป็นออฟโรดแล้ววันนี้ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม